อ่ะลองลองฟังด้วยกันพินเออซี
อืม
ให้พี่ฮัมไปแต่ว่าน้องก็ฟังด้วย
อืม
ตี ตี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  ตีตี ตี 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 ตีตีตี ตี อะไรก็โซโล่อะไรก็ประมาณนี้นะ หรือให้พี่ยึดให้พี่สร้างคอร์ดเองแล้วก็ให้น้องใส่อารมณ์ดีไหม
อืม
เอาอย่างนั้นก็ได้
มาดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะได้หาเมโลดี้ลงได้จะได้รู้ว่าจบยังไง
อืม ใช่ให้พี่เป็นให้พี่เป็นคนให้พี่เป็นคนตีตีคอร์ดใช่ไหมแล้วน้องก็โซโล่แล้วก็
เข้าไปเข้าท่อนไปเข้าท่อนไหน
อย่า
ถ้าเราชอบด้วยกันสามคนแล้วก็เอาเลยอย่างเงี้ย
เอาเลย
เนี่ยเริ่ม
มันจะจบแล้วเนี่ยจริงๆจะจบแล้วอืม
ใช่จะจบแล้ว จะมี เนี่ยจะมีลงท้ายแล้วก็ประมาณเนี้ย อ่ะลองดู เดี๋ยวพี่ทำทำไปก่อนนะ
ห้ามห้ามจ้ะ
ตีดีตี ประมาณนี้มั้งเนาะ อ่ะลองดูอ่ะ อ่ะลองดู เต้วเต้วเต้ว อ่ะเต้ว
อะไร
เต้ว
ตอนไหน
ของตัวของตัวแล้ว
อ่ะตอนเนี้ยเหรอ
เออ
อืม
แล้วแต่จะจะเล่น
ไอ้ไอ้ไอ้ก็ต้องเล่นพิณมาก่อนเลยพิณพิณมาก่อน
เออเล่น เออพี่อ่ะ
ไม่ต้องหรอกก็ตีคอร์ดไปก่อนตีคอร์ดไปเรื่อยๆไม่งั้นก็
อืม
เอาเปิดเปิดคอร์ดแบบเนี้ย
อ๋อ
อืมอ่ะลองเปิดอ่ะ
มันมีท่อนนี้ไหมก็เปิดมาอย่างงี้มาเรื่อยๆเดี๋ยว
ไม่ยังไม่มีก็ตีคอร์ดธรรมดา
ไม่มีแล้วเรามาสร้างด้วยกันไงสามคน
เออเรากำลังสร้าง
ก็เปิดมาก็ได้เดี๋ยวใส่
ไอ้จะตีคอร์ดคือจังเขาอัดไหมไอ้
แต่พี่พี่มีความรู้สึกว่าอยากให้เอา ตามมาตัวอีนางนี่ไปก่อนน่ะ แล้วค่อยไปเลย
อืม ไม่อันนั้นได้อยู่คือหมายว่าไอ้ก็ต้องขึ้นก่อนซีอยู่แล้วไง
ใช่ เฮ้ยซีต้องเป็นคนทำ
อ้าว
คือเราลอกเลียนแบบเอามาสักสามพยางค์เนี่ย สี่พยางค์
อาจารย์ที ตีดื้อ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 อาจารย์ อืม
อะไรประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยโซโล่ไป
อ่ะ
เออแล้วก็โซโล่ไปตามอำเภอใจของซีอย่างเงี้ยโดยที่ว่ายึดยึดคอร์ดที่พี่ตี
แต่ว่าก็ต้องโซโล่โซโล่เนื้อเพลงไหม
อ่ะลองดูอ่ะ เตะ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  เออเตะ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  ใช่ไหมเตะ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  ลอง
มันตอนนี้มันมีมันมีเสียงเสียงต่ำใช่ไหม
อือฮึ
เสียงกลางเสียงสูง มันก็มันก็มีพีคอะ
อืม
ตอนนี้เราจะเล่นไปโทนไหนก่อนแล้วก็เข้าหรือจะเข้าโทนสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยผมที่ผมอยาก
อือฮึ
อยากจะคิดตอนนี้
อืม
โอเค
ผมหาอยู่ว่าผมจะเอาเสียงตรงไหนดี
อ๋อให้อาจารย์ซีหาท่อนเข้า
นะอันนี้น่าจะพีคสุด
ใจง่า
แต่ก็
พีคสุดน่าจะเป็นตรงนี้
ย
โอ้ได้แล้วได้แล้วสิไอ้ได้แล้วพี่ได้แล้ว ดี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  ตัวนี้ใช่ไหม
มันก็ของเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่เราเอามานิดนึงนิดนึง
ซ้ำซ้ำซ้ำตอนนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ เออ เอามาประมาณนี้แหละพอพอได้ใส่แกงเห็ดละโงกมันแซ่บหลายได้อีดี
อ๋อ โอเค
เนี่ย ดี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  ดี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 
เออเออเริ่มมาเริ่มมา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอกธินกรนะครับผม วันนี้เรามาทีมงานครับอาจารย์ซีมาเล่นดนตรีครับวันนี้อาจารย์ก้อง <coughs> ผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้นะฮะ ไอหลินกำลังเนี่ยบอ เจอมาเตอร์ยีนางไง
กับหลังเนี่ยวะ
ตื้อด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 ื้อ
เนี่ยเราเอามาได้แล้ว พี่พี่ขอมาได้แล้ว
เอ๊ะตื้อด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 ื้อ
แต่ไม่เป็นล็อกไงพี่ ไหนลองเอวโน้เอาตัวลองเฮ็ดโน้ เอาตัวลองเฮ็ดบ้างเสียง
เอียงล่ะเอาแบบไหน
เนี่ย เนี่ย
เตียวอาจารย์ที่เตียวเตียวเตียวซ้ำหนึ่งซ้ำเดิมมาหมดยัง เออ
อะไรตีขอได้เนี่ยเอาตังเนี่ย พินเอาสิ อ่ะดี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  ดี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  ดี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 แล้วก็โซโล่ไปเลย อ่ะนี่
ใช่เหรอ
ผู้ใดปิดแอร์คอยมา
ไอ้แล้วปิดเพราะว่ามันห่อนมันพากันหนาวเมื่อกี้
เอาบ่
เปิดไหม
เนี่ยเหรอ
เนี่ย เอ้ยซื้อซื้อ เอ้ย เนี่ยเบะเพลงไปชอบแล้วชอบแล้วนี่น่าจะอัดไว้เห็นไหมล่ะ
อ่า อ่า เอออะไรเนี่ย
บางทีมันหลอนมาไงมันหลุดมา บางทีลูกที่เราไม่คิดมันจะหลุดมาไงอืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม แล้วพี่จะตีขอบไปนะทีเนี้ย อันนี้อ่ะหนึ่ง
อ่าลูกนี้สวย
หนึ่ง อันนะ หนึ่งสองสาม เต๊ะ เนี่ยประมาณเนี้ยมันแต่ว่ามันอาจจะเยอะไปอยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิดอีกนิดแต่
เออ
อ้าวสวยนะเมื่อกี้สวยสวยสวย
แต่ว่าใกล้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 ๆแล้ว
แต่ว่าชอบอยู่เมื่อกี้ที่ว่าอันซีซีว่าอะไรตี้ตี้ที่ว่ารีแลกไหม ลองดูอ่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวนะมันมัน
คล้ายๆกลับมาเตออีนางคืนกลับมาไม่สายแต่ว่าเราไม่เอาอย่างนั้น
มันขอเลยปะ
A B E E E ก่อนแล้วก็ F G G sharp minor แล้วก็ F sharp minor แล้วก็ลงมา B แล้วก็ไหลไปเลยทีนี้จะทำอะไรก็ได้ อ่ะลองดูอ่ะ อืม ลงที่ E ประมาณนี้
ลง E ใช่ไหม
อืมต้องลง E เพราะว่า เพราะว่าเพลงนี้เป็นเอ่อคอร์ดคีย์คือคอร์ด E คีย์หลัก major ประมาณนี้อ่ะลองดูอ่ะ อืม F sharp minor อยากให้ยึดกลับมาที่อีนางก่อนไหม กลับมาที่